สวัสดีครับอยู่กับผมหนุ่มน้อยเมืองสุรินทร์ครับ มารับชมเจ้าแคทเทอร์บิล่า 320 D2 ครับ เคลียร์ขี้เลนพี่น้องนี่ อันนี้เป็นทีมงานเกียรติอัมภัยครับ โอ้ยายมาสั่งงานบ่เนี่ย ยายสั่งงานเองเลยบ่ ต้องรีบเลยนะฝนตก นี่ยายแกมาถามแมคโครครับจะเอาดินลงเลยหรือเปล่านี่ นะแกคุมงานนะวันนี้ คุยกันก่อนคุยกันก่อน สั่งงานแล้วบ่ สั่งงานแล้วบ่
บ่ถามมันฮัลโหล
จุดนี้เดี๋ยวให้เจ้าแคทนี่ ทอยขี้เลนทอยตมออกก่อนพี่น้องนี่ ต่อไปก็จะทำการลงดินแล้วครับ โอ้ เล่นโคลนพี่น้อง ไม่มีปลาไหลบ่นี่